เรื่องความเป็นอยู่ร่วมกัน อ่าทั้งหมดตั้งตัวตรง ตรงมือหนึ่งครั้ง สองสองครั้ง สามครั้ง
มีเวลาสัก
เอามือวางที่หน้าตักตัวเอง
สองสามนาทีไหม
ยืดตัวขึ้น
ถ้า
ปึ๊บ
เธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสาม
ให้เราทานแล้ว นะคะเรารับประทานอย่างมี เขาเรียกว่าคนมี ระเบียบวินัยในตนเองในการรับประทานอาหารและอยู่ร่วมกัน อ่านักเรียนชั้นป หนึ่ง ยกมือขึ้น อ่าขึ้นมาจากอนุบาลนะลูกนะอนุบาลสองเอามือลงลูก นักเรียนชั้นป หนึ่ง เดี๋ยววันนี้ตอนเริ่มแถวคุณครูประจำชั้น
ในการสุภา นามสกุลสุขวิบูลย์ เดี๋ยวท่านจะขึ้นมา พบปะพวกเราในช่วงเปิดเทอมและแนะนำคุณครู นะครับที่จะมาฝึกสอนของเราหนึ่งปีที่นี่นะครับ ทั้งหมดถอดหมวกพนมมือ ครับกราบเรียนเชิญผู้ในการครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็นักเรียนทุกคนรวมทั้งนักเรียนเก่านักเรียนใหม่ ใครเป็นนักเรียนใหม่ยกมือค่ะ ค่ะนักเรียนใหม่เยอะเลยนะคะหลายคนวันนี้มีผู้ปกครองมาให้กำลังใจเด็กๆนะคะมาดูความเรียบร้อยมาส่งลูกถึงโรงเรียนไหน วันนี้ใครพาผู้ปกครองมายกมือขึ้น โอ้ เยอะเลยนะคะผู้ปกครองอุตส่าห์หยุดงานนะมาส่งลูกมาเรียนวันแรกนะคะหลังจากที่เราปิดภาคเรียนไปเป็นเวลาเกือบสองเดือน ปิดภาคเรียนไปไปทำอะไรบ้าง แล้วใครเล่นเกม ยกมือใคร ช่วยพ่อแม่ทำงาน เก่งมากเลยค่ะใครอ่านหนังสือทุกวัน ยอดเยี่ยมเลยนะคะเราต้อง ต้องทบทวนบทเรียนทุกๆวันเพื่อจะได้เป็นคนเก่งอ่ะวันนี้นักเรียนเข้าแถวได้น่ารักเรียบร้อยนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีพื้นที่ เพิ่มขึ้น พื้นที่หมายถึงว่าพื้นที่ที่เป็นที่ที่สำหรับ ร่มเงาหรือพื้นที่ที่สำหรับเข้าแถว ใครสังเกตเห็นแล้ว คุณครูทั้งสองนะคะก็จะมาพูดคุยกับนักเรียนนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีคุณครูทุกคนและนักเรียนทุกคนนะคะ ครูชื่อ พัชรากรหลิงพลอย มาจากราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา อาสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูชื่อครูมาริสาคำภาวงศ์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ก็สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก็สำหรับคุณครูนะคะ ครูสอนป สี่ ป ห้า ป หก ค่ะ
ส่วนครูสอนป สาม ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติมากนะคะ ที่มีโอกาสได้มาฝึกสอนที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดูแล้วคุณครูทั้งสองนะคะยังไม่แก่ยังเด็กๆอยู่ส่วนว่านักเรียนป สาม นี่ร้องเฮเลยดีใจไหมคะ ดีใจนักเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ดีใจไหม ดีใจนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเป็นเด็ก